นวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการ โรงเรียนขนาดเล็ก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนบ้านปางโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ โรงเรียนบ้านปางโก ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์ศูนย์ หมู่ แปด ตำบลดอนเมือง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านปางโก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอน ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมนักเรียนทั้งหมด จำนวน ห้าสิบหก คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน และครู สี่ คน บริหารงานโดย นางสาวพรพิมล อนุรักษา โรงเรียนบ้านปางโก บริหารการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบ โฟร์ เอส ทู Star Model ได้ขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยการจัดการศึกษา ที่มุ่งสร้างผู้เรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนทุกด้าน โดยยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทักษะที่จำเป็น ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนี้ เอส หนึ่ง Strategic Management สังเคราะห์นโยบาย และเป้าหมายของโรงเรียนขนาดเล็กรวมถึงการประเมินความต้องการจำเป็น หนึ่ง ผู้เรียนของโรงเรียนบ้านปางโก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สอง โรงเรียนบ้านปางโก สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านปางโก สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ โรงเรียนบ้านปางโกสามารถบริหารและจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า โรงเรียนบ้านปางโก มีภาคีเครือข่ายทางการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากองค์การชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การเอกชน องค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนา หก โรงเรียนบ้านปางโกมีบรรยากาศและสภาพแวดล้อม เอื้อต่อการเรียนรู้สะอาดร่มรื่นน่าดูน่าอยู่น่าเรียน เอส สอง System Integration การสร้างและพัฒนาระบบการบริหารงานในโรงเรียนเชิงบูรณาการ โรงเรียนบ้านปางโก มุ่งมั่นพัฒนาจัดการศึกษาให้เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณธรรม จริยธรรม สุขภาพดีมีความสุข มีการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม และสามารถนำไปสู่การปฏิบัติ เอส สาม Supervision Direction กำกับติดตามและประเมินผลอย่างเป็นรูปธรรมนำสู่ประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านปางโก ดำเนินการกำกับติดตามประเมินผลให้คำปรึกษาสนับสนุนช่วยเหลือเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ มีเครื่องมือหรือวิธีการ ที่สอดคล้องเหมาะสม เน้นการมีส่วนร่วม มีบรรยากาศความเป็นกัลยาณมิตร สร้างขวัญกำลังใจ สร้างพลังบวกให้ กับคณะครูและบุคลากร ทุกคน เอส สี่ Sustainability ยกระดับระบบการทำงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านปางโก เผยแพร่ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ผ่านเพจและเว็บไซต์ของโรงเรียน เครือข่ายความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู และสถานศึกษาอื่น ผลจากการนำนวัตกรรม การจัดการศึกษามาใช้ ในการบริหารจัดการ ผลการสอบ อาทิ การประเมินความสามารถ ด้านการอ่านของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหกหก ผลการสอบ เอ็น ที การทดสอบระดับชาติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่สาม ผลการสอบ โอเน็ต การทดสอบระดับชาติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกหก คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนของโรงเรียนบ้านปางโก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับดี